สวัสดีค่ะ ขอแนะนำชุดทดสอบ Rapid Test Easy ค่ะ อุปกรณ์ได้แก่แผ่นทดสอบจำนวน 10 แผ่นค่ะ หลอดสำหรับการทำ Swab Test จำนวน 10 หลอดค่ะ โดยอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมเพิ่มเติมสำหรับการทดสอบน้ำล้างได้แก่ปิเปตขนาด 200 ไมโครลิตรค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำ Swab Test กันนะคะ เริ่มจากการสุ่มตัวอย่างเพื่อทำการทดสอบ แนะนำจุดวิกฤตที่ล้างออกได้ยากค่ะ จากนั้นเปิดหลอดสวอบ ใช้ก้านสวอบสวอปพื้นที่ผิวให้ทั่ว ตามข้อต่อ ข้องอ มุม น็อต สกรู แนะนำให้กลิ้งก้าน cotton swab ตะแคงซ้าย ตะแคงขวา แนวตั้ง แนวนอน แนวทแยง ให้ทั่วพื้นที่เสี่ยงค่ะ เสร็จแล้วใส่ก้านสวอบลงในหลอดเดิม ปิดฝาหลอดให้สนิท และเขย่าหลอดให้ทั่ว โดยสารละลายที่ได้เราจะใช้ในขั้นตอนการทดสอบต่อไปค่ะ จากนั้นฉีกซองแผ่นทดสอบและวางแผ่นทดสอบในแนวราบ เปิดฝาหลอดสวอบ คว่ำหลอดลง และบีบที่ข้างหลอดเบาๆ เพื่อให้สารละลายหยดใส่ในช่องใส่ตัวอย่าง 4 หยด หรือ 200 ไมโครลิตรค่ะ เมื่อหยดสารละลายลงในช่องใส่ตัวอย่างแล้ว สารละลายจะค่อยๆไหลผ่านไปยังช่องผลการทดสอบ และไปสิ้นสุดที่ช่องยืนยันผล ให้ลูกค้าจับเวลาที่ 10 นาที หลังจาก 10 นาทีแล้วลูกค้าสามารถยกและเคลื่อนย้ายตัวสตริปได้ค่ะ หลังจาก 10 นาทีจะมีสีแดงปรากฏในช่องยืนยันผล ให้ดูในช่องผลการทดสอบว่าผลเป็นบวกหรือลบ มาดูขั้นตอนการทดสอบน้ำล้างกันนะคะ โดยการสุ่มตัวอย่างน้ำล้างครั้งสุดท้ายมาทำการวิเคราะห์ หยดน้ำล้างครั้งสุดท้ายลงในช่องใส่ตัวอย่างและให้สารละลายไหลผ่านไปยังช่องผลการทดสอบ และไปสิ้นสุดที่ช่องยืนยันผล หลังจาก 10 นาทีจะมีสีแดงปรากฏในช่องยืนยันผล ให้ดูในช่องผลการทดสอบว่าผลเป็นบวกหรือลบ